ถ้าอย่างในส่วนของคุณหมอเองเนี่ยคือ ก็ไม่ได้มีภาระอะไรที่จะจะจะต้องจะต้องจะต้องทำนะคะแต่ก็ยังเสียสละเวลาที่จะมาดูแลคนป่วย ตรงนี้
ถ้า ถ้าใครมา สัมผัสอย่างผมนั่นนะจะเห็นว่า
ค่ะ
คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะเป็นผู้คนที่ น่าสงสารมาก
อืม
ทั้งจิตใจทั้งกายแล้วก็ทั้งญาติพี่น้องสารพัดเนี่ยครับจะจะจะเป็นคนที่น่าสงสารมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เราเนี่ยนะครับมา มีคนไข้ซึ่ง มาหาเราแล้วก็คล้ายๆกับไม่สมประสงค์เนี่ยมากเหลือเกินเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อเราออกตะข่าวไว้เนี่ยคนก็นึกว่าผมน่ะเป็นหมอเทวดาความจริงไม่ใช่
อืม ค่ะ
ผมเพียงแต่หมอรักษามะเร็งได้ ในช่วงระยะหนึ่งเท่านั้น
ค่ะ
นั้นทุกคนจะแห่มานะครับผมจะ ให้ดูว่า สองตั้งนี้เป็นคนไข้ซึ่งเราให้กลับนะครับ
ค่ะ
นี่ดูนะครับ เนี่ย
อืม
เนี่ยพวกนี้เราไม่ได้รักษานะให้กลับ
อ๋อ
มาถึงให้กลับบางคนเราก็ ขอยาต้มแล้วก็ให้ไปเป็นกำลังใจ
ค่ะ
บางคนขอขอยาแก้ปวดเราก็ให้เป็นกำลังใจไปนะครับ
อืม อืม
แต่ก็มีปาฏิหาริย์เหมือนกันนะครับเออ มา ขอไปลองดูไม่ลองแล้วมันดีขึ้นกลับมาหาอีกก็มีครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะดีเราฟังแล้วโอ้ยอย่างนี้รักษาไม่ได้ เพราะว่า
อืม
ไม่ได้ก็ขอลอง
อ๋อแล้ว
พอเราให้ไปลองเขาก็มาเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นอ่าอย่างนี้มีครับมีมันผมว่าเป็นปาฏิหาริย์มากกว่า
กลับดีขึ้น อืมที่คุณหมอทำนี่ก็เหมือนกับได้ได้ได้ช่วย คนหลายๆคนที่เหมือนเขาอาจจะไม่มีทางเลือก
โอ้ย ช่วยมาก ครับช่วยมากนะครับแล้วทีนี้เนี่ยในในในการรักษาอันเนี้ยที่จากประสบการณ์ที่ผมมาเล่นอยู่ที่เนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยวันนี้เป็นวันครบหนึ่งเดือนที่พอดีเล่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราพบว่า มะเร็งเนี่ย เป็นปัญหาระดับชาติ ผู้ใหญ่ต้องลงมาดู
ค่ะ
ปล่อยอย่างนี้ไม่ได้
อืม
คุณคิดดูสิครับบางครั้งตรวจแล้วนัดฉายแสงอีกสามเดือนให้มาฉายแสงก็
อืม
คุณมะเร็งคอยไหมล่ะครับ มะเร็งไม่คอย
อืม
นะบางทีนัดตรวจตรวจจนกระทั่งคนไข้ตายยังไม่ได้รักษา
คิวยาว
มัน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  มันคือถ้าเป็นคนมา
ค่ะ
ประสบอย่างผมเนี่ยจะรู้ว่าไอ้นี่มันต้องระดับผู้ใหญ่ลงมาแล้ว
ค่ะ
นะต้องลงมาแล้ว
ต้องรีบเป็นเป็นเป็นนโยบายเร่งด่วนนะคะ
นะ โอ้โหต้องเป็น น นนโยบายของชาติต้องเร่งด่วนเลยครับนะฮะ
อืม
เพราะว่า อย่างน้อยๆนะครับ ม ขอประทานโทษฮะอย่างมาไกลๆเนี่ยมาหวังพึ่งเรา พอเราช่วยไม่ได้แทนที่คนไข้จะได้พักนู่นนะครับต้องนั่งรถกลับไปบ้าน
อืม
ไม่อย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีที่ช่วยได้เอาพักซะหน่อยนะเออเพลียให้น้ำเกลือนะอะไรต่ออะไรเนี่ยผมว่ามันจะช่วยให้คนไข้ได้ทางจิตใจจะดีขึ้นมากนะฮะ
อืม ที่สำคัญคือเรื่องของจิตใจด้วย
จิตใจครับจิตใจมากเหลือเกินครับนะฮะ
อืมมีคนบอกว่าเรื่องของมะเร็งเนี่ยเป็นเรื่องของโรคกรรม
<laughs> ผมก็พูดอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
เวลาคนไข้มา
ค่ะ
ผมก็บอกว่าเราต้องนึกด้วยว่า ทำไมต้องเป็นเรา
ค่ะ
ทำไมคนอื่นเขาไม่เป็น
อืม
นั่นแหละค่ะโรคกรรมโรคเวรผมก็บอกเขางั้น
อืม
แล้วก็บางคนเนี่ยขอโทษนะผ่าโน่นผ่านี่หกเจ็ดหนหั่นมาอยู่ตลอดเวลาเลย
อืม
ควักโน่นควักนี่เปิดหน้าท้องหน้าอกนั่นไม่มีดีเลย
ค่ะ
อืมก็เคยคุยกันเล่นๆเนี่ยชาติก่อนคงไปฆ่าสัตว์ฆ่าไก่มา แล้วก็จะพูดอย่างนี้
อืม เหมือนคุณหมอเองเชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรม
โอ้เชื่อมากเชื่อมากครับ
มีประสบการณ์อะไรยังไงไหม
เชื่อล้านเปอร์เซ็นต์เยอะแยะครับผมมีประสบการณ์นะเรื่องเรื่องกรรมเรื่องเวรเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรผมมีมากมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็พบพบด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
เรื่อง ที่พบที่ เถียงไม่ได้ก็คือพบกับแม่ผม
อืม
แม่ผมเนี่ยนะครับ ไม่สบายเราเป็นหมอเราก็ไม่รู้จะทำไง
ค่ะ
นะฮะผลที่สุด ต้องไปอาศัยทรงเจ้า
อืม
แล้วก็เจ้าบอกว่าให้ทำอย่างนี้แล้วก็ฟื้นแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอืมเนี่ย
อืม
พี่ชายผมตอนนั้นอยู่เป็น ผู้อำนวยการแผนกศัลยกรรมและเป็นผู้อำนวยการศิริราชใช่ไหมนั่นแหละครับ
ค่ะ
แม่ผมไม่สบายเชื่อกันดูทั้งสองคนเนี่ยไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไร
อืม อืม
นอนเฉย
ค่ะ
เช็คหมดไม่มีอะไรเลย
อืม
แต่พอเสร็จแล้วพอ หลังจากเจ็ดวันเราก็ไม่รู้ยังไงเราหันไปส่งเจ้าพอเจ้าบอกอย่างนั้น ทำเข้าคืนเลย อืมมันเป็นอย่างนั้นนะครับนะ
อืม
เรื่องลึกลับนี่ ผมว่าใครอย่าไปดูถูกนะฮะอย่าไปดูถูก
อืม เคยอ่าอ่านบันทึกของของคุณหมอเหมือนกันเรื่องที่ว่าไปล่าสัตว์อะไรอย่างนี้ด้วย
อืม อืม ช้าช้าอ่าอ่าอ่า
ค่ะก็มีผล
ครับก็เห็นมาเดี๋ยวนี้ผมเดินต่อแต่ก่อนผมเดินไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
อืมเดินไม่ได้
อืม
นี่ผมสวดอโหสิกรรมแล้วเดินได้
อืม
แสดงว่าเขาอโหสิให้ผม
ค่ะ
จริงไหมฮะอืม
อืม
อยากเดินไม่ได้ต้องคลาน
ค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้เดินต่ออย่างเนี้ย อย่างนี้
นอกจากการคิดค้นตัวยารักษามะเร็ง หมอสมหมายยังคิดค้นการรักษาโรคภูมิแพ้ที่ได้มาจากการศึกษาวิธีการในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ได้ใช้เลือดของผู้ป่วยฉีดเข้าร่างกายของตัวเอง
นอกจากการรักษาเรื่องของโรคมะเร็งแล้วเห็นที่ป้ายบอกว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็สามารถรักษาได้เหมือนกัน
ครับผม
คุณหมอมีวิธีการรักษายังไงคะ
การรักษาภูมิแพ้ของคุณหมอนะครับเป็นวิธีเดียวนะครับที่มีการรักษาท่านคิดค้นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือการดูดเลือดจากแขนของผู้ป่วยเองนะครับประมาณห้าซีซีนะครับและฉีดกลับไปในสะโพกของผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ดูดขึ้นมาทันทีแล้วก็ฉีดกลับไปในทันทีนะครับ
ค่ะ
เพื่อสร้างภูมิต้านทานของร่างกายนะครับในการรักษาภูมิแพ้ภูมิแพ้เช่นอะไรบ้างอย่างเช่น
ค่ะ
หนึ่งคัดจมูกนะครับจามนะครับคันโรคผิวหนังบางชนิดนะฮะที่
อืม
อาจจะรักษายากนะครับพวกสะเก็ดเงินงูสวัสด์พวกนี้นะครับหมอจะทำการฉีดยาภูมิแพ้ตรงนี้คือการดูดเลือดฉีดผสมกับยาฝรั่งฉีดกลับเข้าไปนะครับตรงนี้ เป็นหนึ่งเดียวครับที่ท่านคิดค้นเองนะครับคือประวัติเนี่ยท่านได้ดูหมอจากญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกนะครับฉีดไปตรงนี้แล้วได้ผลดีนะครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านก็เลยลองกับคนไข้นานมาแล้วนะครับบางคนไม่ได้กลิ่นมา ยี่สิบ ปีฉีดตรงนี้ได้กลิ่นคือเป็นคำพูดที่ผมได้ยินแล้วผมรู้สึกดีใจนะฮะตรงนี้ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะดีขึ้นในการฉีดนะครับ
อืม อืม เพราะฉะนั้นในแต่ละวันก็ไม่ใช่แค่ผู้ป่วยมะเร็งคนที่รู้ว่าภูมิแพ้
ครับ
ตัวเองเป็นภูมิแพ้ก็คือมาที่นี่โดยตรงเลยก็จะฉีดประจำเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนคะ
เออส่วนใหญ่คนไข้ที่จะมาฉีดภูมิแพ้จะ เดือนเว้นเดือนตรงนี้นะครับถ้าเกิดดีขึ้นก็ไม่ต้องมาฉีดนะตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ อือฮึ แต่ว่าพอฉีดแล้วก็มีโอกาสที่จะหายไหมคะ
มีโอกาสหายครับ
ค่ะ
นะฮะถ้าเว้นไปนานก็
อือฮึ
สองสามเดือนมาฉีดทีได้ตรงนี้นะ
อื ม
ส่วนใหญ่จะดีขึ้นนะครับ
อืมแต่ว่าก็ไม่ได้แยกใช่ไหมคะว่าใครมาอาจจะต้องรักษาคนไข้มะเร็งก่อนหรือว่าต้องต้องฉีดภูมิแพ้ก่อนเวลามา
อ๋อถ้าเกิดว่าภูมิแพ้เนี่ยผมจะเรียกไปนั่งหน้าคุณหมอเลยแล้วพอคุณหมอจะจะสั่งยาอย่างรวดเร็วจะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลฉีดยาด้านหลังตรงนี้นะครับนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเลือดนี่แหละที่ที่ที่
คือ เลือดนี่แหละเลือดของท่านเองนี่แหละตัวของผู้ป่วยเองนะครับ
ก็ไม่น่าเชื่อนะคะ
นะครับ
หมอสมหมายตั้งใจที่จะวางมือจากการรักษาผู้ป่วยมะเร็งเมื่ออายุครบ เก้าสิบ ซึ่งเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น โดยได้ถ่ายทอดความรู้สึกผ่านข้อความที่เขียนขึ้นเองว่า ปกติตามธรรมชาติใบไม้จะร่วงปีละหนึ่งครั้ง แต่เมื่อข้าพเจ้าอายุครบ เก้าสิบ ปี ข้าพเจ้าจะเลิกรักษาโรคมะเร็ง แล้วใบไม้จะร่วงตลอดปี
เมื่อข้าพเจ้าอายุครบเก้าสิบปี ข้าพเจ้าจะ ยุติการรักษา ปกติใบไม้ทั่วๆไปในธรรมชาติจะร่วงปีละครั้ง เมื่อข้าพเจ้ายุติการรักษาแล้วใบไม้จะร่วงตลอดปี หมายความว่า ในขณะข้าพเจ้ายังรักษาอยู่เนี่ยมีคนไข้มากรายที่ข้าพเจ้าช่วยเอาไว้ได้ แต่ว่าถ้าพระเจ้ายุติแล้วไอ้รายรายที่จะพอจะช่วยได้ไม่มีคนช่วยได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องร่วงไปเหมือนกับใบไม้
คุณหมอสมหมายนั้นถือเป็นต้นแบบให้กับใครหลายๆคนได้ทีเดียวนะคะในการที่จะเสียสละและก็ทุ่มเทเวลาของตนเองทั้งหมดในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งและยังมีการทดลองและคิดค้นยาสมุนไพรในการรักษาโรคมะเร็งให้กับองค์การเภสัชกรรมในการทดลองซ้ำเพื่อที่จะผลิตเป็นยารักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อไปด้วยค่ะรายการคนต้นแบบหมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันพัชชานิลังโสและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ